ยังนะยังไม่หมดแรงยังไม่หมดแรงต่างชาติกับสถาบันยังจับมือกันซื้อสุทธิ
อืม ก็ถือว่า ได้ใจไป ได้ใจรายย่อยไปเพราะอะไรไงรายย่อยช่วงหลังๆเนี่ย ก็เทรดตามรอบอะผมคิดว่านะจังหวะได้เขาก็ จะเห็นว่ารายย่อยเรา จะวนอยู่แล้วประมาณสามสิบจุด
เมื่อวานรายย่อยขายไม่ได้ไม่ได้ขายหมูใช่ไหม
เขาก็วนเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนสมมุติว่าไอ้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งสามสี่ศูนย์โทนนั้นนะ อย่างแกปนะขึ้นไปเดี๋ยวก็ลินลินลินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวถ้ามันย่อลงมาพันสามรอบหน้าก็อาจจะซื้อหรือไม่สองพันสองร้อยแปดสิบเห็นว่ารายย่อยเราค่อนข้าง position ไปเรื่อยๆมากกว่าโอเคคนที่ถือหุ้น long term มีอยู่ละแต่คนที่เทรดอยู่ใน volume ในตลาด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เทรดไปเทรดมานะฮะก็
อืม
ก็ดีในในในแง่ของ liquidity ของตลาดแล้วกันเพราะถ้าเกิดทั้งตลาดมีแต่คนถือยาวอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะครับมันเป็นไปไม่ได้องค์ประกอบตลาดมันก็ต้องมีทั้งรายย่อยเก็งกำไรสถาบัน
เดี๋ยวนะ
long term
พี่เท่ากับว่าตอนนี้ยังซื้อแล้วถือ ยาวไม่ได้ถูกไหมเราต้องระวังตรงจุดที่เป็นจุดที่น่าจะมีนัยสำคัญในการที่จะลด ลดพอร์ตลงบ้างเหรอ
position ใช่หนึ่งแถวแถวหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับแล้วก็คือถ้าแบบเฟ้อเฟ้อในมุมมองพี่นะแบบเฟ้อขึ้นไปเลยเนี่ยใน gap gap เนี้ย ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากที่มัน break structure หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเนี่ยทิ้งขอบบนสุดที่พี่มองไว้เนี่ยคือหนึ่งสี่หนึ่งห้า
อืม
อันนี้แบบ pure technical แล้วกันนะครับก็คือ ขอบที่หลังจากที่มันเบรกพันสองร้อยสามสิบซึ่งเคยเราเป็นพูดมันเป็นนัยยะหลักของเราที่เราเคยมองว่าที่เปลี่ยนจากโซน
ค่ะ
side ขาลงแล้วกันโซนขาลงมาเป็นขาขึ้นรอบใหม่เนี่ย
อืม
ในขอบที่พี่มองไว้ด้านบนสุดเลยเนี่ยถ้าจะรินร้อยเปอร์เซ็นต์นะสมมติมีหุ้นอ่ะรินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่จะมองหนึ่งสี่หนึ่งห้า
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ในขอบ รินร้อยเปอร์เซ็นต์รินทิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ในมุมพี่นะ
ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นไปพันสี่เหรอ
ใช่พันสี่ร้อยเหนือ
แปลว่าอะไรแปลว่าคือทุกอย่างมันไปเต็มอยู่ตรงนั้นพอดีเหรอพี่หรือยังไง
ในมุมพี่ในมุมพี่ในมุมที่พี่มองว่า มันยังไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็น structural change ให้เราเบรกพันห้าแล้วกันหลายคนจะมองว่าขอบด้านบนเราเนี่ยหลังจากที่วาจูบักเข้ามาเบิร์ดเข้ามาในช่วงหนึ่งตอนนั้นพันสามร้อยกว่าขึ้นไป high ที่หนึ่งพันห้าร้อยกว่าตรงจุดนั้นเนี่ยถือเป็น high ใน cycle นี้แล้วกันในรอบประมาณสักหนึ่งปี
อืม
ยังไม่ได้เห็นว่า มีอะไรที่เป็น structural change ทำให้การผ่านหนึ่งพันห้าร้อย อันนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใน wave ของการขึ้นตรงนี้พี่ว่ามันพักหนึ่งพันหนึ่งสี่ร้อยกว่าเนี่ยก็ไม่แปลก
อืม
ยกเว้นนะวันนั้นน่ะ ไปอีกกี่เดือนไม่รู้นะอาจจะสามหกเดือนข้างหน้าแล้วกันว่า มันซึ่งมันจะเหมาะเจาะกับอะไรสิ่งที่หกเดือนข้างหน้าเจ็ดเดือนข้างหน้าคือรัฐบาลใหม่ถูกไหมหลังจาก new election รัฐบาลใหม่เข้ามาหรือเลือกตั้งใหม่แล้วกันอันนั้นน่ะสิ่งที่มันจะเบรกหนึ่งพันห้าร้อยขึ้นไปได้มันต้องมีนัยยะในเชิงของ
อืม อืม
policy ซึ่ง มันทำให้หลุดหลุมไอ้ลมลมของเศรษฐกิจเราอะที่สองสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปขึ้นไปได้
อืม
ในมุมมองพี่จุดนั้นเนี่ยก็ต้องมาคิดอีกทีไอ้นี่เราพูดแบบไม่เห็นภาพว่าการเมืองเหมือนเดิมเดี๋ยวพรรคใหม่มาก็สีน้ำเงินเหมือนเดิมหรือสีแดงเหมือนเดิมอะไรล่ะ แล้วไม่มีอะไรนโยบายที่มันมันว้าวพอเนี่ยไอ้จากนั้นพี่จะพี่จะปล่อยออก นะครับเพราะอย่าลืมว่ามันมีภาพปัจจัยเมืองนอกด้วยนะสหรัฐเอยยุโรปเอยเนี่ยทุกวันเนี้ย คู่คนก็กลัวๆเรา enjoy เรื่องการลดดอกเบี้ยเฟด cut ครั้งรอบนี้ แต่ประเด็นคือ cut ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะคุณก็เริ่มคิดอีกเฮ้ยเศรษฐกิจอเมริกามันไม่ดีป่ะวะ คนตกงานเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ใช่ จริงๆในยักษ์ของเศรษฐศาสตร์คือการลดดอกเบี้ย
มันก็จะ อืม ไม่ดี
เรื่อยๆรุนรุนแรงลงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี่คือเศรษฐกิจไม่ดีนะ
อืม ใช่ถ้าหุ้นอเมริกาพีคขนาดนี้คุณไม่คิดว่าถ้าเกิดหุ้นอเมริกามันลงอะบ้านเรามันจะไม่โดนเหรอ มันเป็นไปไม่ได้โอเคมีคนมีคนโลกสวยเฮ้ยเงินเดี๋ยวมันวนวนออกจากอเมริกาเข้าประเทศไทย
อืม ใช่
แหมตลาดไทยเรา ทั้งตลาด <laughs> จะอินวีเดียตัวเดียว <laughs> ถูกไหมมัน
<laughs> เออ
มันไม่ใหญ่พอที่จะรองรับไม่เงินขนาดแล้วจะถ้าคนที่จะเข้ามามัน
แต่แต่เขาก็ไหลไปแต่เขาก็ไหลไปประเทศอื่นนะไหลไปเกาหลีใต้ไหลไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอะไรอันนั้นได้ไงแต่ว่าเราก็คงได้ติ่งติ่งแต่อย่าลืมว่า คนที่จะเข้าเงินก้อนใหญ่ที่จะมาพักในถ้าย้อนไปตั้งแต่ศูนย์แปดอะช่วงที่เป็นยุครุ่งของ วี ไอ อ่ะ เรามี structural change นะ petrochemical เออเรา auto เรามันมาเต็มที่อ่ะ ถูกไหมตอนเนี้ย cycle เนี้ยเรายังไม่เห็นว่าอะไรที่จะเป็น industry ของประเทศไทยที่ ให้คนมาเว้ากับเศรษฐกิจประเทศไทยได้
อืม
นะฮะซึ่ง อันนึงที่คิดว่ามีโอกาสอันนึงนะ ก็คือเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ในเมืองไทย คือพอไปฟังเมื่อก่อนฟังแต่วิชัยพูดว่าเฮ้ยประเทศไทยตอนเนี้ย ธุรกิจ พี ซี บี ซึ่งเป็น เขาเรียกเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคือแผ่นวงจรเนี่ยมันมาอยู่ในเมืองไทยละมันหลบออกจากไต้หวันออกจากจีนเนี่ยประเทศไทยมีหกสิบหกบริษัทละจากเดิมเมื่อก่อนพี่ทำงานแรกๆเขาพูดอยู่สามบริษัทมี เค ซี อี มี ชื่ออะไรนะพาโคอะไรโอ้ประเทศไทยมาเกิดได้ไงวะไอ้ธุรกิจ พี ซี บี แต่ว่าตอนเนี้ยบริษัทหกสิบบริษัทเนี่ยมาอยู่ในเมืองไทยแปลว่าเราอยู่บริษัทต้นน้ำแล้วไอ้แผ่นวงจรเขียวๆเนี่ยมันคือต้นน้ำของอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์นะ อนาคตถ้าเกิดแผงวงจรมันแข็ง มันจะเริ่มมีอะไร พี ซี บี เอ
อืม
Semiconductor เข้ามาเข้ามาพวกเนี้ยเฮ้ยมันอาจจะประเทศไทยอาจจะออกจากอุตสาหกรรม hard อย่าง อุตสาหกรรมรถยนต์ ท่องเที่ยวเฮ้ยมันมีอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เกิดมาอันนั้นน่ะอาจจะเป็นเป้าหมายว่าเฮ้ยหุ้นเราอาจจะมี new new cycle ได้เพราะมันเกิดการจ้างงาน
อืม
อันนั้นภาพมันก็เฟ้อเฟ้อให้ดูไปประกอบแต่ว่าบอกว่า story ก็คือถ้าอเมริกามันเริ่มลงเนี่ยไทยมันจะอยู่เหรอ อันนั้นก็คือเป้าหมายที่ต้องมองไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขึ้นมาโซนพันสี่ได้เนี่ยพี่คิดว่าพี่จะ trim ออก ในมุมพี่อืมแต่เอาเคนั้นภาพหกเดือนแล้วกันนะแต่สั้นๆเนี่ยเรามองพันสามร้อยสี่สิบ
อืม อ่ะ เออ ค่ะ
แต่แถวนี้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งคิดไปไกลจริงๆก็เฟ้อเฟ้อไปฟังไปแล้วก็ไร้สาระไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่จินตนาการให้เห็นเหมือนที่เราพูดตอนพันต้นๆไงเราเคยบอกว่าพันสอ่งร้อยสามสิบถูก่ไหมพี่เคยบอกว่าพันสองร้อยสิบมันเป็นจุดคัดนะ
เออ เออ ใช ใช พอเมื่อวานพอยืนพันสามได้นะตัวเลขมันมันทวีคูณมาเลยเมื่อวานเนี้ยถ้าดูจาก
อืม
<laughs> ดูจากในโซเชียลมีเดียนะเอาเป็นสั้นๆก่อนคุณผู้ชมเราเจอกันทุกสัปดาห์อยู่ละแนวต้านแถวๆนี้นะมันก็ใกล้มากแล้วนะพี่จุ้งพันสามร้อยสิบห้าพันสามร้อยสี่สิบนะ
อ่า ใช่ ใช่ ซึ่งก็ต้องดูว่าอ่าขึ้นมาถึงนั้นน่ะ position ก็ต้องมีมี cut ไม้แน่นอนละสมมุติเราเราเรียงจากเนี้ยหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งจนถึงหนึ่งพันสี่ร้อยเนี่ยคุณก็ cut ไปสี่ไม้ห้าไม้กันแล้วแต่คุณอ่ะ
อืม
คุณก็ซอยเอาอ่ะ
อย่าอย่าเรียกว่าคัสสิเรียกว่าเก็บกำไร
อ่าก็ cut อ่า take profit แล้วเออพูดผิดเนาะ
เออเพราะว่า
เล็ด
<laughs> รอบนี้เราต้องมีขวัญและกำลังใจนิดนึงแล้วต้องบอกทยอยเก็บกำไรขึ้นมาบ้างเนาะ
อ่า ใช่ใช่เพราะเราต้องเผื่อกระสุนอย่างที่บอกพอกลับไปเรื่องเฟด ลดดอกเบี้ยรอบเนี้ยพรุ่งนี้คืนนี้เราดูสุดสองห้าใช่ไหมแต่ถ้ามันมาจุดห้าเนี่ยมันสัญญาณไม่ดีหรือเปล่ามัน
ค่ะ
emergency cut ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อ่าแล้วเดี๋ยวบ้านเราไป cut อีกทีหนึ่งสลึงหนึ่งเพื่อ
อืม
อ่า follow the curve อ่าว่าไปอะไรเงี้ยตลาดก็จะมีเรื่องดอกเบี้ยที่เราเคยคุยกันว่าถ้าดอกเบี้ยมันลดมากๆเนี่ยหุ้นไทยมันได้ประโยชน์ก่อนก็ไอ้
ค่ะ
step เนี้ยแต่ถ้าบ้านเราลดสักห้าสิบสตางค์ตามอเมริกาก็โอเคพันสี่ร้อยเป็นไปได้ล่ะอืม
อืมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอแล้วกันเพราะว่ารอบนี้อย่างที่พี่จุงว่าคือ ศูนย์จุดสองห้า ของเฟดอะไม่น่าไม่น่าจะมีอะไรที่แบบเออไม่น่าจะพลาดไม่น่าจะพลาดแต่ว่าหลังจากนี้ค่อยตลาดให้น้ำหนักว่าถ้อยแถลงรอบนี้จะแบบชัดขนาดนั้นไหม
ไม่น่าพลาด อืม
แต่ก็เฟดก็ก็แบ่งรับแบ่งสู้มาโดยตลอดเนาะก็ไม่ได้แบบว่าชัดขนาดนั้นแล้วเดี๋ยวเราเหลือของบ้านเราอีกสองครั้ง
อืม ใช่ คือ เพราะว่าอเมริกาเงินเฟ้ออเมริกาที่เราพูดเนี้ยเราไปดู month on month เนี่ยมันดูโตน้อยจุดสองจุดห้าอะไรว่าไปเนี่ยแต่จริงถ้าดู year on year มันสามเปอร์เซ็นต์อยู่นะ
อืม
อ่าวันนั้นเฟดมันมี room ไม่ได้เยอะแต่ว่า มันจะเกิดภาวะเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ย cut เต็มที่แล้วการจ้างงานหรือ
อืม
economic มันไม่ growth พอแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้อเมริกาได้เปรียบคนตอนนี้นะคือกลุ่ม tech ในอเมริกาเนี่ยเขาจะลงทุนหนักมาก
อืม
ไม่รู้กี่ล้านล้านเหรียญอ่ะถ้าเอาทั้ง
ใช่
Microsoft OpenAI Facebook โอ้โห
เออ
พูดกันคนหลักสองสามแสนสองสามแสนล้านเหรียญอะ
ใช่แล้วพูดต่อหน้าคุณทรัมป์ด้วยนะไม่ทำก็ไม่ได้
เออ ใช่พูดกันแบบ พอฟังแล้วเดินเขาถามอ่ะคุณจะลงทุนเท่าไหร่
เอ อเขาถาม
thank you thank you very much thank you very much <laughs> คือไม่มันเหมือน
เออเห็นคลิปนั้นเหมือนกันพี่จงแล้วแบบว่าโอ้โห
เรียกมาสั่งเหรอ เออ
นี่แบบว่า
ถามทุกคนว่าคุณจะลงทุนเท่าไหร่คุณไอคนนี้ก็ตอบกึกกักผมจะลงห้าแสนคนลงสามแสนแต่
อืมอืม
thank you thank you get for America
เออมันก็เลยแบบอืมไหนใครว่าเออธุรกิจเทคอาจจะฟองสบู่แตกแต่โอ้โหแต่ลงทุนเยอะจริงๆแล้วเป็น
<laughs> อ่า อ่า ใช่อันนี้ก็เราก็ไม่รู้อันนี้มันจะแบกเศรษฐกิจอเมริกาขึ้นมาหรือเปล่าอ่า
อืมอืมอันนั้น <laughs> อันนั้นก็ต้องติดตามด้วยนะคะเป็นสถานการณ์จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นโชคดีของนักลงทุนนะพี่จุงว่าป่ะเพราะเดี๋ยวนี้เราเราได้เห็นสถานการณ์อะไรที่แบบว่า
มันเป็นรู้เหมือนกันอืม real time เนาะ
real time อ่ะเราก็แบบว่าเป็นเป็นข้อแต่แต่มันต้องตัด เอ ไอ ไหมอะพี่แต่อันเนี้ยบางบางคลิปมันก็ก็เชื่อถือได้นะ
ไอ้ประเด็นคือไอ้คลิปที่เราดูนี่มันมันคลิปจริงใช่ไหมไม่ใช่คลิป
โอเค
เอ ไอ นะ <laughs> ที่เริ่มสับสนคลิปที่เราเออคลิปจริงเปล่าวะ
น่าจะเป็นคลิปจริงนะมันมันมาจากสื่อต่างชาตินะ
ทำไมหรือว่ามันคลิป เอ ไอ อันเนี้ยอันเนี้ยมันจะยากตรงเนี้ยนะ
อื
<laughs> คลิปที่คลิปที่ดูเนี่ยมันคลิปจริงหรือคลิปอะไรฝากเช็คหน่อยแล้วกัน
ม แต่ว่าเป็นเป็นสถานการณ์แล้วก็อันนี้เป็นภาพรวมประเมินกันนะคะคุณผู้ชมก็นี่ก็ใกล้ๆแล้วอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับใครที่เป็นสายเทรดเก็งกำไรขึ้นมาจากโซน สองพันสองร้อยแปดสิบ ขึ้นมาด้านด้านบนนี้นะคะหรือว่าถือมาตั้งแต่ข้างล่างด้วย แต่ว่าในเชิงของ ความคาดหวังพี่จุ้งยังคงมีต่อเนื่องนะเราคงคาดหวังต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
อืม